วันนี้เราจะมาตัดผมกัน นี่คือผมเรา จะแกะให้ดู ก่อนตัดจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ นี่คือผมก่อนตัด
เมื่อเราอยากเป็นแมวบิน
อันนี้คือผมที่เราทำเสร็จออกมา นี่ด้านข้าง แล้วถ้าจะมัด ก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ <laughs> เออ ได้อยู่ ลืมบอก เราตัดผมมา 100 บาทเอง